มาแล้วก็ เทลงหมดเลยก็ดีเหมือนกัน ซ่อมอยู่นี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะว่าเขาอร่อยหรือยังพอเครื่องอู้วุ้นเส้นเหนียวดีจังเลย รสจัดจ้านมากเลยค่ะ วันนี้เมนูยำอยากกินทำกินเลยเพื่อนๆอยากกินมาเพื่อนๆด้วยนะ เอามาคนละจาน เป็นแต่แซ่บบ่จ้าเป็นแต่แซ่บบ่ เดี๋ยวจะชิมอ้าวช้อนน้อยไปไหนเนาะนี่ไง มาแล้วก็ เทลงหมดเลยก็ดีเหมือนกัน จุกๆเลย ทำเผื่อเพื่อนชาวเฟซบุ๊กชาวริวชาวเรียวด้วยกันมากินด้วยกันได้จะเด้อ เสร็จการรับชมในการทำยำนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วเพลินเลยค่ะ กินกับยายการนะคะ อยากไหมเมนูยำเห็นชัดหรือเปล่าเนาะตั้งกล้องไว้ แล้วค่ะรสจัดๆเลยอยากกินมานานแล้ว ว้าว กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> ซ่อมอยู่นี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะว่าเขาอร่อยหรือยังพอเครื่องอู้วุ้นเส้นเหนียวดีจังเลย หมูยอหมูสับ จุกๆเลยเน้นๆเลยค่ะเน้นเครื่องมากเลย ไม่ต้องใส่หมดก็ได้เนาะ วันนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร มันนึกอยากก็ต้องทำกินไหน ปาทิโต้เยอะแยะเลย นะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อยากกินยำตอนเช้าเลยเด้อเดี๋ยวค่ะรสจัดๆเลยอยากกินมานานแล้ว ว้าว กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> ลองชิมก่อนลองชิมก่อนว่าอร่อยสักแค่ไหนวุ้นเส้นเหนียวเหนียว อือหือ มาแล้วก็ เทลงหมดเลยก็ดีเหมือนกัน แซ่บเลยค่ะยำวันนี้โอ้โหรสจัดจ้านมากเลย คนแรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะหกออกมา เดี๋ยวหาช้อนมาแซ่บเลยค่ะยำวันนี้โอ้โหรสจัดจ้านมากเลย คนแรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะหกออกมา เดี๋ยวหาช้อนมากินกับยายกันนะคะ อยากไหมเมนูยำ เห็นชัดหรือเปล่าเนาะตั้งกล้องไว้ ซ่อมอยู่นี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะว่าเขาอร่อยหรือยังพอเครื่องอู้วุ้นเส้นเหนียวดีจังเลย กินหมดหรือเปล่าเนี่ย ใครจะมาช่วยกินเนาะ ยำเผื่อเพื่อนอันนี้คือเครื่อง หอม ไส้ รสจัดการรับชมในการทำยำนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วเพลินเลยค่ะ น้ำยำก่อนสิว่าอร่อยสักแค่ไหน เนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในการทำยำนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วเพลินเลยค่ะ รสจัดจ้านมากเลยค่ะ วันนี้เมนูยำอยากกินทำกินเลยเพื่อนๆอยากกินไหมวันนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร มันนึกอยากก็ต้องทำกินไหน ปาติโต้เยอะแยะเลย จุกๆเลย ทำเผื่อเพื่อนชาวเฟซบุ๊กชาวริวชาวเรียวด้วยกันมากินด้วยกันได้จะได้ การรับชมในการทำยำนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วเพลินเลยค่ะ ต้องเหลือไว้หรอก วันนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร มันนึกอยากก็ต้องทำกินไหน ปาติโต้เยอะแยะเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร มันนึกอยากก็ต้องทำกินไหน ปาติโต้เยอะแยะเลย สุดยอดเลยค่ะ เติมน้ำปลาไปหน่อย ไม่หน่อยแต่เยอะเพราะว่าเขาเปรี้ยวรสจัดจ้านมากเลยค่ะ วันนี้เมนูยำอยากกินทำกินเลยเพื่อนๆอยากกินมาเลยกินหมดหรือเปล่าเนี่ย ใครจะมาช่วยกินเนาะ ยำเผื่อเพื่อนหมูยอหมูสับ จุกๆเลยเน้นๆเลยค่ะเน้นเครื่องมากเลย ไม่ต้องใส่หมดก็ได้เนาะ กินหมดหรือเปล่าเนี่ย ใครจะมาช่วยกินเนาะ ยำเผื่อเพื่อน สุดยอดเลยค่ะ เติมน้ำปลาไปหน่อย ไม่หน่อยแต่เยอะเพราะว่าเขาเปรี้ยวแล้วค่ะรสจัดๆเลยอยากกินมานานแล้ว ว้าว กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกิน แบบเลยค่ะยำวันนี้โอ้โหรสจัดจ้านมากเลย คนแรงไม่ได้เดี๋ยวมันจะหกออกมา เดี๋ยวหาช้อนมาเชื่อวันนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร มันนึกอยากก็ต้องทำกินไหน ปาติโต้เยอะแยะเลยแล้วค่ะรสจัดๆเลยอยากกินมานานแล้ว ว้าว กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกิน นี่ ต้องเหลือไว้หรอก สุดยอดเลยค่ะ เติมน้ำปลาไปหน่อย ไม่หน่อยแต่เยอะเพราะว่าเขาเปรี้ยวนะ นะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อยากกินยำตอนเช้าเลยเด้อกินหมดหรือเปล่าเนี่ย ใครจะมาช่วยกินเนาะเนาะ ยำเผื่อเพื่อโคเลโคเลสิคะ โอ้โห จุกๆเลย เครื่องเน้นๆลองชิมก่อนลองชิมก่อนว่าอร่อยสักแค่ไหนวุ้นเส้นเหนียวเหนียว อือหือ นะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อยากกินยำตอนเช้าเลยเด้อวันนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร มันนึกอยากก็ต้องทำกินไหน ปาติโต้เยอะแยะเลย หมูยอหมูสับ จุกๆเลยเน้นๆเลยค่ะเน้นเครื่องมากเลย ไม่ต้องใส่หมดก็ได้เนาะ อันนี้คือเครื่อง หอม ใส่อันนี้คือเครื่อง หอม ใส่ลงไปค่ะ อยากกินก็ต้องทำกินนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าเยอะไหม กับคน หมูยอหมูสับ จุกๆเลยเน้นๆเลยค่ะเน้นเครื่องมากเลย ไม่ต้องใส่หมดก็ได้เนาะ กินน้ำยำก่อนสิว่าอร่อยสักแค่ไหน เนาะ ขอบคุณสำหรับการรสจัดจ้านมากเลยค่ะ วันนี้เมนูยำอยากกินทำกินเลยเพื่อนๆอยากกินไหม หมูยอหมูสับ จุกๆเลยเน้นๆเลยค่ะเน้นเครื่องมากเลย ไม่ต้องใส่หมดก็ได้เนาะ กินกับยายการนะคะ อยากไหมเมนูยำ เห็นชัดหรือเปล่าเนาะเนาะ ตั้งกล้องไว้ การรับชมในการทำยำนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วเพลินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องสงกรานต์เจียวผับเมนูยำค่ะวันนี้เห็นไหมคะ เตรียมน้ำยำไว้เลยกินหมดหรือเปล่าเนี่ย ใครจะมาช่วยกินเนาะเนาะ ยำเผื่อเพื่อน จุกๆเลย ทำเผื่อเพื่อนชาวเฟซบุ๊กชาวริวชาวเรียวด้วยกันมากินด้วยกันได้จะเด้อ เสร็จกินหมดหรือเปล่าเนี่ย ใครจะมาช่วยกินเนาะเนาะ ยำเผื่อเพื่อน จุกๆเลย ทำเผื่อเพื่อนชาวเฟซบุ๊กชาวริวชาวเรียวด้วยกันมากินด้วยกันได้จะเด้อ แซ่บเพื่อนๆด้วยนะ เอามาคนละจาน เป็นแต่แซ่บบ่จ้าเป็นแต่แซ่บบ่ เดี๋ยวจะชิมอ้าวช้อนน้อยไปไหนเนาะนี่ไงชิมน้ำยำก่อนสิว่าอร่อยสักแค่ไหน เนาะ ขอบคุณสำหรับการ